สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการลดขนาดกระโปรงทำงานตัวนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องสำรวจ ด้านในกระโปรงก่อนว่าทำมาเป็นลักษณะแบบไหน ของเดิมเย็บมาเป็นแบบไหน อย่างเช่นกระโปรงตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น ซิปหลัง แล้วก็ขอบเอวเป็นการพับเย็บลงมา ผ่าด้านหลัง และตะเข็บ เย็บมาแบบแบตะเข็บ สังเกตบางตัวจะเย็บแบบตะเข็บคู่ ผงรวมมาเลย ขั้นแรกทำการเลาะ ช่วงขอบกระโปรง ที่เขาทำการล็อกไว้เป็นจุดออกก่อน โดยตัวนี้จะเว้นช่วงซิปไว้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ซิปของเดิม หลังจากที่เลาะช่วงขอบกระโปรงออกก็จะทำการ เลาะช่วง ตัวกระโปรงชิ้นหน้าชิ้นหลังออกจากกัน แล้วก็จะเลาะชายกระโปรงออกทั้งหมด เลาะออกทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าชายกระโปรงเดิมจะเป็นชายแบบสอยเครื่องมานะคะ เราต้องเลาะออกให้หมดเพื่อที่เราจะทำการเย็บใหม่ เพราะถ้าเราเย็บใหม่เนี่ย เราจะเย็บเป็นเส้นเดียวกันไปเลยจะสวยกว่านะคะ หลังจากที่ เราแยกชิ้นหน้าชิ้นหลังออกจากกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต้องสังเกตด้วยนะคะ เพราะกระโปรงบางตัวจะชิ้นหน้าและชิ้นหลังไม่เท่ากัน แต่ว่าตัวนี้จะทำมาเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากัน ก็หาจุดตรงกลางกึ่งกลางของกระโปรงแล้วก็ ทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาเราลดไซส์เนี่ยจะได้ลดสองข้างเท่าๆกัน ระยะขอบเอว ลงมาถึงสะโพกบน 10 เซนติเมตร และจากสะโพกบนลงมาถึงสะโพกล่าง ห่างกัน 10 เซนติเมตร ค่ะ ก็วัดให้ได้ขนาดที่ต้องการเอว 30 ค่ะ ก็จะแบ่งเป็นชิ้นหน้า 15 ชิ้นหลัง 15 แบบนี้นะคะ สะโพกบน36 นิ้ว อย่างบางทีสังเกตดูเวลาเราของงานที่เราซื้อมาเขาจะบอกช่วงอก ช่วงเอว ช่วงสะโพก แต่ช่วงสะโพกบนไม่มีแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติเราทำเองหรือว่าทำ แก้งานเนี่ย ถ้าเราใส่รายละเอียดของสะโพกบนไปด้วยอ่ะ ก็จะทำให้มันแนบ งานเนี่ยแนบลำตัวสวยกว่านะคะ มันจะไม่มีผ้าส่วนเกินที่ เหลือเป็นกองๆนะคะ มันจะแนบไปกับลำตัว มันจะแนบไปกับลำตัวของผู้ที่สวมใส่เลย สะโพกล่าง 38 นิ้วค่ะ ทำเหมือนกัน สองข้างเท่าๆกัน กระโปรงตัวนี้เป็นกระโปรงทรงตรง ทรงตรงก็เท่ากับว่าจากสะโพกลงมาถึงชายกระโปรง ก็ทำการขีดเป็นเส้นตรงเลยนะลงมาเลย จากนั้นทำการแต่งเส้นที่เราจะทำการเย็บ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวา พอเราจัดการกับขนาดแล้วเรามาจัดการกับขนาดขอบกระโปรงต่อนะคะ กระโปรงตัวนี้ขอบ30 นิ้วค่ะ ก็จะตัดหาจุดที่ตรงกลางหน้านะคะ ตรงนี้เราจะแก้ที่กลางหน้า พอได้เอวขนาดที่ต้องการแล้วก็นำไปเย็บ หลังจากที่เย็บแล้ว จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ผ้าส่วนเกินเนี่ยอาจจะตัดออกก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเนี่ยอาจจะอ้วนขึ้นอีกอะไรเงี้ย ก็เลยเก็บเผื่อไว้นะคะ เนื่องจากตัวนี้ผ้าตัวนี้เป็นผ้าที่เนื้อดี อายุการใช้งานเขาจะนานมาก พอเราซ่อมผ้าในสไตล์ซ่อมผ้าใช้เองนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าคนที่นำมาซ่อมก็คือส่วนมากจะเป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะ พอจัดการกับขอบกระโปรงเสร็จแล้ว เราก็จะมาประกอบชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเข้าด้วยกัน สังเกตตัวนี้ไม่ได้ตัดผ้าทิ้งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ตัดผ้าทิ้งก็นำตัดส่วนเกินออกแล้วก็นำไปโพ้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ตัดผ้าทิ้ง เก็บไว้เผื่อขยายได้อีกค่ะ ได้ดังนี้แล้วก็นำไปเย็บ หลังจากเย็บเสร็จ ขั้นตอนหลังจากเย็บเสร็จ ก็คือขั้นตอนรีดนะคะ รีดเพื่อแบตะเข็บ แล้วก็ลบรอยตะเข็บเดิมออกด้วยนะคะ เตารีด แผ่นรองเตารีดตัวนี้นะคะ ที่ใช้อยู่เนี่ย เพื่อที่จะลดรอยที่ผ้านะคะ ใช้ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ลดรอยที่จะเกิดจากเตารีด รอยขาวๆ อะไรพวกนี้ค่ะ พอรีดแบตะเข็บเรียบร้อยแล้วก็ประกอบขอบกระโปรงเข้ากับตัวกระโปรงต่อเลยค่ะกัดเข็มหมุดโดยรอบ หรือถ้าใครยังไม่เก่งก็ทำการเนาก่อนได้นะคะ เนาช่วยได้ ตรงช่วงที่มันจะใกล้ๆกับซิปที่เราจะยังไม่ได้เราออกนะคะ มันจะตึง มีความตึงรั้งนิดหน่อยก็เอาเท่าที่ได้นะคะค่ะ ก็นำไปเย็บ หลังจากเย็บเสร็จก็ทำการล้มตะเข็บบนขอบด้านบนนะคะ พอล้มตะเข็บเสร็จก็จะทำการพับขอบลงมาเพื่อจะเย็บล็อกเป็นจุดๆไว้ตามเดิม แล้วก็เย็บชายกระโปรงโดยรอบเลยนะคะค่ะ พอเราเย็บล็อกเป็นจุดๆออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เท่ากับกระโปรงตัวนี้ทำการแก้ไขลดไซส์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาสวยงามเหมือนเดิม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ